สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนใส่ แผ่นกันฝ้านะครับ ก็คือแผ่น pinlock นะครับ นี่หน้าตาอย่างนี้ ยกตัวอย่างวันนี้เราก็จะเอาหมวกในเทคที่มีการแถมแผ่นกันฝ้ามาในกล่องเนี้ยมาใส่กันให้ดู ใส่ไม่ยากครับผม นะครับก่อนอื่นเราก็ถอดชิวก่อน ถอดชิวในเทคง่ายๆเหมือนปอกกล้วยนะครับ อันนี้คือชิวนะครับ สังเกตนะครับ จุดใส่กันชิวที่ใส่กันฝ้าได้จะมีคล้ายๆหมุด pinlock อยู่ตรงนี้ก่อน1นะครับ แล้วก็มีตรงนี้เป็น2นะครับ ตัวแผ่น pinlock เนี่ย หน้าตายังไงอ้าวแกะยากจังวะ ร้าวๆเลย แผ่น pinlock เนี่ยจะเป็นสีใสนะครับ แต่ว่าไอเห็นที่เป็นสีเหลืองๆเนี่ยคือมันมีแผ่นกันรอยอยู่ ให้รู้ว่ามันยังไม่ได้ใช้นะครับ บางคนสงสัย เอ๊ะทำไมแผ่นมันเหลืองๆ วิธีการใส่ก็คือเห็นตรงนี้ไหมครับ ที่มันเป็นคล้ายๆกับร่องเนี่ยครับ ร่องสองฝั่งเนี่ย เราก็จะใส่ไปในหมุดที่เมื่อกี้เราดูกัน pinlock เนี่ยจะมีสองฝั่ง ก็คือฝั่งที่เป็นนูนๆ อย่างนี้มันจะเป็นคล้ายๆขอบยางนูน กับฝั่งที่เป็นเรียบๆนะครับ เราจะเอาฝั่งที่เป็นนูนๆเนี่ยหันเข้าหาชิวนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป วิธีการใส่ก็ไม่ยาก ก็คือใส่ข้างหนึ่งเข้าไปก่อน ส่วนอีกข้างหนึ่งมันจะไม่พอดีเนี่ย เราสามารถถ่างตัวชิวได้ แต่ว่าชิวบางยี่ห้อก็จะถ่างไม่ได้ มันแข็งเดี๋ยวมันจะเสียรูปนะครับ เราเน้นการงอที่ตัว pinlock ละกันเนี่ย pinlock มันงอได้ ก็เอาเดือยตรงนี้เข้าไปที่หมุด แล้วก็พยายามขยับ ปึ๊บ มันก็จะแนบสนิทพอดี นะครับ เดี๋ยวเราแกะตรงนี้ดู แล้วก็มาตรวจสอบนะครับว่า ทุกอย่างมันแนบหรือยัง ก็ขยับนี้เพื่อเช็คนะครับ แล้วก็เราก็แกะแผ่นสีเหลืองๆออก ตอนนี้เราก็ได้แผ่นกันฝ้าแล้ว เดี๋ยวเรามาทดสอบกัน เห็นไหมครับ ฝ้ามันก็ขึ้นแค่ขอบๆ ไอ้ตัวที่เป็นแผ่น pinlock เนี่ยก็จะไม่ขึ้นฝ้า ง่ายไหมนะครับ ไงก็เดี๋ยวโอกาสหน้าเราก็จะมาสอนวิธีการใช้งานเกี่ยวกับหมวกอื่นๆอีก วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ